เราพามากินนี่นะครับ Uncle เจี๊ยบแฮมเบอร์เกอร์ที่อ่างเก็บน้ำบางพระ นี่ ลุงเจี๊ยบ ลุงเจี๊ยบเบอร์เกอร์
นี่เป็นรถตู้แบบนี้นะคะ
วินเทจวินเทจ
เมื่อกี้ยูสั่งอะไรไปนะ
เมื่อกี้สั่งเบอร์เกอร์เนื้อ แล้วก็ของยูเป็นเบอร์เกอร์ไก่เพิ่มเบคอนวะ
ใช่ แล้วก็ใส่ไข่ด้วย
โอเค ดูดิ นี่ทุกคน นี่
นี่นะคะขั้นตอน
อันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงเหรอครับ
7 โมง 6 โมงกว่า7 โมงแหละ
เปิดมานานยังอะครับ
พี่เปิดมานานยัง
3 ปี 8 ปี
8 เดือน
8 เดือน
เดือน
เพิ่งคิดสูตรใหม่
ครับ
วันรุ่งขึ้นบอกเก่าบอกเจ้าเก่าซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยอะไรเขา
อืม
อ่า
เมื่อกี้ฮาเลยนะ8 ปี8 เดือน ใช่หรอหมายถึงว่า
ว้าว
น่ากินมาก เบอร์ติดต่อ
นี่เราได้มาแล้วนะคะ
อันนี้เบอร์เกอร์ไก่
เนื้อผมไม่ได้ใส่
ครับ
ซอสมะเขือเทศเนาะ
ได้ครับอันนี้เบอร์เกอร์เนื้อ
โอ้
โอ้หอมๆเลย ชิมกัน
นั่งเลย
นั่งเลยจ้า คน ดู โอ้โห
ใส่ซอสไหมหรือว่า
นี่นะเอาใส่ซอสซะหน่อย
นี่ตรงนี้นะคะ มีซอสให้เรา
นี่ซอสนะทุกคน นี่เลยอันนี้เป็นเนื้อแล้วก็มีไข่นะครับ นี่ดู
นี่จะเป็นซอสของทางร้านเนาะ
ได้ครับ
จะเป็นหอมๆลองทานดู
นี่ หอมมาก เนื้อฉ่ำเลยอ่ะ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเป็นซอสของทางร้านหอมๆนะครับนี้เลย ชิมนะจ๊ะ
เป็นยังไงรสชาติอ่ะ
หอมหอมเป็นพูดไม่ถูกอ่ะเป็นสูตรเฉพาะอ่ะ ดูดิมันเหมือนแบบมีวัตถุดิบอะไรข้างในสักอย่างอ่ะ ดีเลยอ่ะ คำนี้เลย
อืม ออกมาจากเตาร้อน
อื้อหือ ดูควัน ดูเนื้อ ดี นี่เลยนี่คำ ให้เห็นไข่ดาว อื้อหือ สั่งมาเพิ่มนะครับอันที่2เป็นเบอร์เกอร์เนื้อ charcoal เพิ่มชีสดูดิ เยิ้มๆเลยอะ ติดใจจัด <laughs> เพิ่มอันที่2เดี๋ยวชิมแบบไม่ใส่ซอสเลยนะ เพราะว่าอันนี้ขนมปังอะขนมปังอบมาเองนะครับ หอม ขนมปังนี่หอมมาก แล้วก็ชีสมันจะแบบหอมๆเยิ้มๆนะครับ
ๆอ๋อ
เดี๋ยวใส่ขอเพิ่มซอสหน่อย
อันนี้เป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน
ใช่ ซอสของที่ร้านนะครับ นี่เลย ดีมาก ใครสนใจก็มากินได้นะครับที่ร้านลุงเจี๊ยบแฮมเบอร์เกอร์อ่างเก็บน้ำบางพระถูกไหมดี